สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกระแตอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อากาศสดใสนะคะ ไปส่งรถลูกค้าอีกแล้วตามเคยนะคะ ลูกค้าก็ทักเข้ามาในเพจกันอย่างหนาแน่นเลย วันนี้ก็ถึงคิวน้องยาริสนะปี 2020 นะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะ
Always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You are no one else.
สวัสดีค่ะน้องเหนือ
สวัสดีครับ
วันนี้นะพี่ก็มาส่งรถให้น้องเหนือนะคะ ที่โรบินสันนะคะลาดกระบังนะคะ จัดเอกสารยุ่งยากไหม
ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเอกสารไม่ยุ่งยากครับ เพียงแค่มีบัตรประชาชนใบหนึ่งเขาสามารถใช้เครดิตอะไรทุกอย่างให้ได้เสร็จสรรพหมดเลยตัวนี้ ใช่ครับ
ใช่แล้วรถเป็นไงรถสวยไหม
อันนี้รถของที่เต็นท์ K&N Auto Car นะครับ เป็นรถที่สวยมีคุณภาพส่งพร้อมทุกอย่างข้างในเสร็จสรรพพร้อมที่สวยงามและพร้อมใช้งานเลยครับ
น้องเหนือฝากนิดนึงใครที่อยากจะได้รถแนะนำให้เขานิดนึง
ได้ครับ ใครสนใจจะดูรถสามารถติดต่อเซลล์กระแตได้เลยนะครับ อยู่ที่เต็นท์ K&N Auto Car นะครับ อยู่เยื้องๆกับมอเกษมบัณฑิตนะครับ
Always be my day one.
โอเคพร้อมนะ
Day zero when I was no one.